ท่านก็จะชมเชย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย อาการ3ประการนะโดยปกตินะ เวลา จะเขียนตำราหรือจะแต่งตำราหรือจะกล่าวนอบน้อมระลึกถึงคุณของพระองค์ ก็จะชมเชยด้วยอาการ3ที่เรียกว่าสัมปทา3นี้ สัมปทาแปลว่าความถึงพร้อมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะมีอยู่3ประการ หนึ่งก็คือเหตุสัมปทา แปลว่าความถึงพร้อมแห่งเหตุ เป็น อดีตนะโยมนะตอนนี้นะ ตอนนี้เป็นอดีต หรือเติมเข้าไปบุพเหตุสัมปทาก็ได้เพื่อที่จะให้เข้าใจง่ายขึ้นนะ บางคนก็จะเขียนว่าบุพเหตุคือเหตุในอดีต เขียนเหตุเฉยๆก็ได้เหมือนกันถ้าเราเข้าใจนะพอเข้าใจได้ก็เขียนเหตุ เหตุสัมปทาก็ เรียกว่าความถึงพร้อมแห่งเหตุแล้วก็พละสัมปทาแปลว่าความถึงพร้อมแห่งผล สามก็คือสัตตูปการะสัมปทาแปลว่า ความถึงพร้อม ในการที่อุปการะแก่หมู่สัตว์ นั้นเวลาเรา จะชมเชยก็ จะอยู่ในสามประเภทนี้แหละ เป็นความถึงพร้อมเป็นสมบัติอะไร ถึงพร้อมก็คือสมบัตินั่นแหละสมบัติของพระผู้มีพระภาคเจ้านะเราแปลกันว่าสมบัติสมบัติ เหตุสัมปทาที่เรียกว่าความถึงพร้อมแห่งเหตุเนี่ย ท่านก็จำแนกออกไปเป็น สองประการนะ สองประการมีอะไรบ้างก็คือมหากรุณาสมาโยโค มหากรุณาสมาโยโคก็หมายถึง ความที่พระโพธิสัตว์เนี่ยเป็นผู้ที่ประกอบด้วยความกรุณาในหมู่สัตว์ โดยปกตินะ พระองค์ก็มีปกติที่จะ เกื้อกูลต่อหมู่สัตว์ทั้งหลายนะ ตั้งแต่โน้นแหละได้รับพุทธพยากรณ์พระองค์ก็ทรงสละ อรหัตผลที่มาสู่เงื้อมพระหัตถ์ แล้วก็ ตั้ง ธรรม10ประการก็คือพุทธการกธรรม10ไว้ในใจ ก็คือทานบารมีเป็นต้นจนถึงโน้นแหละ อุเบกขาบารมีนั่นแหละนะ เพื่อที่จะ สั่งสมโพธิสัมภาระหรือว่าบุญ ที่เรียกว่าบารมีที่ยิ่ง เพื่อที่จะบ่มสัมมาสัมโพธิญาณให้เกิดขึ้น ก็เลยต้อง มีบุพเหตุนะ มีบุพเหตุ พระองค์เป็นผู้ที่มีพระมหากรุณาอย่างยิ่งชื่อว่ามหากรุณาสมาโยโค เป็น เหตุในอดีตเหตุสัมปทา และก็ยังมีโพธิสัมภาระ โพธิสัมภาระสัมภารณะ คือการสั่งสมบารมีที่เหลือนั่นเอง บารมีทั้ง30ทัศนั่นแหละนะ หมายเอาด้วยนะโพธิสัมภาระ เราอาจจะเคยได้ยิน สัมภาระวิบากอะไรทำนองนี้ใช่ไหม อันเดียวกันนั่นแหละโยมนะ การสั่งสมบารมี ก็คือธรรมที่คอย สนับสนุนอุปถัมภ์ต่อการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั่นแหละก็เรียกว่าโพธิสัมภาระนะ ธรรมที่เป็นเครื่องตรัสรู้เฉพาะโพธิสัมภาระเนี่ยแปลว่าธรรมที่เข้าอุปถัมภ์ต่อโพธิญาณ นี่อย่างนี้ก็ได้นะ อุปถัมภ์ต่อโพธิญาณ ได้แก่อะไรก็ได้แก่ ธรรมทั้งหลายมีทาน ทานบารมีเป็นต้นนั่นแหละ โพธิญาณ ก็ หมายถึงมรรคญาณ ก็ได้นะ หมายถึงมรรคญาณก็ได้ หมายถึงสัพพัญญุตญาณก็ได้นะในบางที่ก็หมายถึงสัพพัญญุตญาณด้วย เพื่อ ที่จะ ให้สัพพัญญุตญาณเกิดขึ้นก็ต้อง สั่งสมโพธิสัมภาระนี่แหละ เป็นชื่อของบารมีทั้งหมด30ทัศอะไรก็เรียกว่าโพธิสัมภาระ อันเดียวกัน มีอะไรสงสัยไหม โพธิสัมภาระนี่ จะเกิดขึ้นก็ต้องอาศัยมหากรุณานั่นแหละก็คือความเป็นผู้มี กรุณาอันยิ่งนะมีในอัธยาศัยของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายอยู่แล้วนะกรุณานี่นะเป็นไปในสันดานของพระโพธิสัตว์ และของพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่แล้ว ถ้าเป็นไปในสันกระแสขันของพระโพธิสัตว์ก็เอาตั้งแต่โน้น สมัยที่เป็น สุเมธดาบสนั่นแหละนะ หรือเอาตั้งแต่โน้นตั้งแต่ เป็นนายสำเภาเรือ ออกเรือแล้วก็เรือแตกแล้วก็เอาแม่ขี่บน คอแล้วก็ว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทร คนปกติเนี่ยก็จะทิ้งพ่อทิ้งแม่นะเวลาเอาชีวิตบางทีเนาะ อันนี้นี่ ว่ายมาแล้วก็นึกถึงแม่กลับไป หาแม่แล้วก็เอาแม่ขี่บนคอ แล้วก็ว่ายน้ำในมหาสมุทร โอ้โหนะท้าวสักกะเห็นก็โอ้โหเนี่ยเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยใหญ่มากนะ สมควรที่จะเป็นอะไร เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เห็นไหมบุคคลนี้ถ้าปรารถนาเนี่ยจะสำเร็จนะใจใหญ่ขนาดนี้นะ ใครสนใจบ้างก็เอาเลย โยมวิชาเอาไหม
ยังไม่ใหญ่ขนาดนั้น
เหตุการณ์อย่างนั้นก็ไม่แน่
ฮึดขึ้นมาเอาละอะไรอย่างนี้นะ มันก็ไม่แน่นะไม่แน่อัธยาศัยคน ถ้าเอากรุณาก็เอาแต่โน้นแหละเห็นแล้วว่าพระองค์มีกรุณามากเห็นไหม ขนาดตัวเองว่ายน้ำมหาสมุทรขอบมองเห็นไหม ไม่เห็นเลยนะจะรอดไม่รอดก็ไม่รู้ยังต้องกลับไปเอาแม่มาขี่คอแล้วก็มาว่ายเห็นนะ ดูนี่ กรุณามากขนาด ตอนเป็นสุเมธาดาบสก็ยอมทิ้งการบรรลุธรรมเลย ยังต้องมีกรุณาอย่างมาก และก็ตอนที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ต้องพูดถึงพระองค์มีพระมหากรุณาอย่างยิ่งจริงๆนะ จึงชื่อว่ามหากรุณาสมาโยโคเป็นผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณา ส่วนโพธิสัมภาระพลนะเนี่ยก็เป็นชื่อของ บารมีทั้ง30หรือพุทธกาลกธรรมทั้งหลายนั่นแหละธรรมที่จะทำให้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ได้สั่งสม อบรมเป็นชื่อของการสั่งสมอบรมเนาะสัมภารณะเนาะ สั่งสมแล้วก็ อบรมมาอย่างดีแล้วเนี่ยถูกสั่งสมอบรมมาตั้งแต่ในอดีตนั่นแหละก่อนที่จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นอย่าไปอัศจรรย์ใจ เวลา เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ไม่เหมือนคนอื่นในหลายเรื่องอย่าไปแปลกใจเอางี้กันนะอย่าไปแปลก อัศจรรย์ใจแบบ เกิด สิ่งที่เราอาจจะไม่คาดถึงได้ ปิติปราโมทย์แต่อย่าไปคิดว่าเป็นไปไม่ได้ก็แล้วกันนะ เกิดความอัศจรรย์ว่าเป็นบุคคลผู้ที่น่าอัศจรรย์จริงๆนะ ทำในสิ่งที่บุคคลกระทำได้ยาก แต่อย่าไป คิดจนถึงขนาดว่าไม่น่าเป็นไปได้อย่าไปแปลกใจถึงขนาด ครับงั้นถ้าไปดูพุทธกาลกธรรมเนี่ยไปดู จริยาคุณของพระองค์โอ้โหก็ทำยากเหมือนกันในอดีตแล้ว กรรมต่างๆก็ทำมาอย่างมันผลวิบากที่ให้นี่ก็เลยถึงพร้อม มีบุพเหตุสัมปทาอยู่แล้วในอดีต และก็เป็นกรรมที่ยิ่งทั้งหมดเลยนะมาตั้งแต่ในอดีต คนที่เขาไม่เชื่อในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่เชื่อในคุณในการสั่งสมบารมีแต่ในอดีต ถ้าเขาเชื่อการสั่งสมบารมีเนี่ยเขาจะไม่ปฏิเสธคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรอก
ไม่เชื่อว่าจะทำได้ขนาด
ใช่บุคคลคนเดียวจะไปทำได้ยังไง ไม่เชื่อว่าตอนคลอดนี่แม่จะยืนคลอดจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง คลอดในป่าด้วย คลอดออกมาจะไม่มีน้ำค่ำมีมลทินมีเลือดเปื้อนออกมาได้ยังไงคลอดออกมาแล้วยังไม่พอเดินได้อีกตั้ง7 ก้าวอีกแถมเปล่งวาจาอีกต่างหากใช่ไหม คนเขาใช่คนเขาไม่เห็นจริยาคุณของพระองค์ ก็เลยปฏิเสธว่าโอ้เป็นไปได้ นี่จะเป็นไปไม่ได้เอาอะไรมาวัดก็ความคิดของเรา ไม่เห็นใครเห็นใช่ไหม
เกิดไม่ทัน
ถ้ามีคนตาบอดภาพพระจันทร์พระอาทิตย์ไม่มีนี่ เพราะอะไรเพราะไม่เห็นเนี่ยเนาะถามว่ามันคนที่จะกล่าวใช่ไหมล่ะนะ
แต่งขึ้นมาเองอย่างนี้
สารพัด คนที่ไม่เลื่อมใสก็คิดไปต่างๆนานานะโยมนะ เราศึกษาคำสอนแล้วเราอัศจรรย์ตั้งแต่คำสอนแล้วเราพิสูจน์ได้ตั้งแต่คำสอนแล้ว ใครจะมานั่งสอนปัฏฐานอภิธรรมได้เยอะขนาดนี้นะเผยแผ่ได้ขนาดนี้ ปฏิจจสมุปบาทอย่างนี้นะมันก็ต้อง รักษาศรัทธาของตนนะ โยมก็ต้องรักษาศรัทธาคนที่พูดให้ออกเนี่ยโอ้อาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำไปนะ ดึงให้เราหมดศรัทธา พุทธคุณทั้งหลายที่เป็น ที่จะเกิดขึ้นมาในสมัยตรัสรู้ก็อาศัยโพธิสัมภาระนี่แหละเป็นมูลเป็นเหตุ เป็นเหตุแห่งพุทธคุณอยู่ เป็นเหตุพุทธคุณคือจริยาคุณนะสิ่งเหล่านี้นี่เป็นจริยาคุณ เป็นเหตุแห่งอะไรเป็นเหตุแห่งพุทธคุณ พุทธคุณคือสิ่งที่ คุณธรรมที่มีในสมัยที่ตรัสรู้แล้ว ต่อมาพระสัมปทาพระสัมปทาเนี่ยท่านแบ่งออกเป็นถึง4ประเภทนะ ความถึงพร้อมแห่งผลเป็นผลของ เหตุสัมปทานั่นเอง เป็นผลของเหตุสัมปทา พระสัมปทา4ประเภทมีอะไรบ้างมีญาณสัมปทาญาณสัมปทาเนี่ยท่านเอามรรคญาณที่เป็นเหตุ ที่จะให้ได้สัพพัญญุตญาณสัพพัญญุตญาณนี่ เป็นปัญญา หรือว่าปัญญินทรีย์ที่อยู่ใน มหากิริยาจิตนะ เกิดทางมโนทวารา ชนะ ไม่ใช่เป็นมโนทวาราชนะจิตนะ เป็นเกิดทางมโนทวารและก็เป็น มหากิริยาจิต ญาณสัมปยุต มหากิริยาจิตญาณสัมปยุต แต่ว่ามรรคญาณเนี่ย เป็นเหตุที่จะให้ได้ มรรคญาณของสาวกทั่วไปเนี่ยไม่เป็นเหตุให้ได้ ไม่เป็นเหตุให้ได้สัพพัญญุตญาณ สาวกทั้งหลายก็ตรัสรู้อริยมรรค และก็ละกิเลส แต่ว่าคุณที่จะได้เนี่ยน้อยกว่าแต่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยละกิเลส ของพระองค์เนี่ยนะละกิเลสด้วยพร้อมทั้ง วาสนาด้วยและก็เป็นเหตุให้ได้ สัมมาสัมโพธิญาณหรือสัพพัญญุตญาณด้วยนะเป็นเหตุได้สัพพัญญุตญาณด้วย อันนี้คือความต่างกันระหว่างมรรคญาณของสาวกกับของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้แต่ของพระปัจเจกนะของพระปัจเจกก็ไม่ได้ ก็ให้ได้คุณเฉพาะของพระปัจเจกเท่านั้น พิเศษพระญาณสัมปทาของพระองค์ได้แก่มรรคญาณที่ถึงพร้อม คือเป็นเหตุให้ได้สัพพัญญุตญาณและ ต่อมาก็คือทศพลญาณ10ทศพลญาณ10นี่แหละก็เกิดจากมรรคญาณนั้นเหมือนกันนะ มรรคญาณก็เป็นเหตุให้ได้สัพพัญญุตญาณด้วยทศพลญาณทั้ง10ด้วย นี่ อันเดียวกันเลยอันนี้เขาเรียกว่าความถึงพร้อมแห่งญาณ ต่อมาปหานสัมปทาความถึงพร้อมแห่งการประหาร พระองค์ทรงประหารอะไรบ้าง ตอนที่ตรัสรู้ใหม่ๆพระองค์ทรงประหารกิเลสพร้อมทั้งวาสนาได้ทั้งสิ้นเลยนะถอนขึ้นได้โดยหมดจดไม่กลับมาเกิดอีกเลยนะ นี่ เขาเรียกว่าพละสัมปทา ประเภทปหานสัมปทา สามก็คืออนุภาวสัมปทาความเป็นใหญ่ที่จะให้สำเร็จ ในสิ่งที่พระองค์ประสงค์ สามารถที่ ประสงค์ที่จะให้ สำเร็จตาม อะไร ตามความปรารถนา อะไรชื่อว่าเป็นความสำเร็จที่พระองค์ทรง ปรารถนา ก็คงจะเกี่ยวข้องกับธรรมเทศนานะอาตมาเข้าใจงั้นนะ พระองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาก็ดีทรงแสดงยมกปฏิหารก็ดี ทรงทำอิทธิปฏิหารก็ดีได้หลายประการนะ ได้หลายประการมากๆเลย ก็เลยเรียกว่าอานุภาพไง ความบริบูรณ์แห่งอานุภาพต่างๆที่พระองค์ทรง กระทำได้ในขณะที่ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วมีอยู่เรียกว่าอานุภาวสัมปทา และก็ต่อมาก็คืออันสุดท้ายก็คือรูปกายสัมปทา รูปกายสัมปทาได้แก่ความถึงพร้อมแห่งอัตภาพที่ประกอบด้วยมหาปุริลักษณะ32และก็ อนุพยัญชนะอีก80อนุพยัญชนะก็คือส่วนย่อยรายละเอียดนั่นเอง มหาปุริลักษณะก็ เป็น ส่วนสำคัญต่างๆลักษณะที่โดดเด่นกว่าอนุพยัญชนะนะอนุพยัญชนะเนี่ยเป็นรายละเอียดเข้าไปอีกนะ อันนี้ก็ ถ้าจะพูดถึง ลักษณะ32ถ้าพูดถึงเครื่องประดับก็อนุพยัญชนะนี่เหมือนเครื่องประดับ นะ รายละเอียดเข้าไปอีก ถ้าไปดูในลักษณะสูตรเนี่ยท่านจะพรรณนาไว้เยอะโยม อย่างพระองค์มีนิ้วทั้ง4อันนี่เสมอกันนะนิ้วพระบาทนิ้วนี่สี่เสมอกันนี่ นิ้วเท้าก็เสมอกันอันนี้ก็เสมอกันนะสี่อันนี่เสมอกันนะของเราเนี่ยไม่เสมอกันนะ ไม่เสมอกัน นี่เป็นอย่างนี้ส่วนมากนิ้วก้อยจะสั้นกว่าเพื่อน ใน4นิ้วนี่นิ้วก้อยจะสั้นกว่าเพื่อนของบางคนก็นิ้วก้อยกับนิ้วชี้ก็ยังพอๆกันก็มีนะไม่แน่นอน วัดดู บางคนก็นิ้วชี้กัน เนี่ยเวลาเหยียดออกไปใช่ไหม มันมีนิ้วชี้กับนิ้วนางใช่ไหม <laughs> นิ้วชี้กับนิ้วนางเนี่ยบางคนก็เท่ากันบางคนก็ไม่เท่ากัน เป็นอย่างนั้นแต่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเท่ากันหมดเลย ประดับตกแต่งด้วยอนุพยัญชนะ อัตภาพของพระองค์นี่ก็ประดับตกแต่งทั้งลักษณะมหาปุริลักษณะ32แล้วก็อนุพยัญชนะ ความ น่าอัศจรรย์หรือเป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญก็เลย มีแม้แต่สรีระ เรียกว่าสรีระคุณเหมือนกันนะ สรีระคุณเหมือนกัน
12นี่คือครบ32นะอาจารย์ ร่างกาย
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อาการ32นะ อันนี้ลักษณะ32ไม่ใช่อาการ32ที่ผมขนเล็บฟันหนังไม่ใช่อย่างนั้นนะ อันนั้นเราก็มีกันหมดนะเนาะ ไม่ได้กล่าวถึงพระพุทธเจ้าเราก็มีกันทุกคนแต่อันนี้มันเป็นมหาปุริลักษณะลักษณะของมหาบุรุษ32ประการ ใช่ ไม่ว่าจะเป็นพระนาสิกไม่ว่าจะเป็นพระเนตรไม่ว่าจะเป็นพระกันอย่างเงี้ยนั่นจะบอกไว้ลักษณะ32ประการ ไล่ไปดวงตาคิ้ว ปากคอพระศอ พระหัตถ์แขนเรื่องพระพักตร์กรอบพระพักตร์อะไรทั้งหมดนี่
32อย่างที่ไม่เหมือน
ใช่ไม่เหมือนบุคคล คนทั่วไปที่พอจะมีได้มีบุญมากก็น่าจะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แล้วก็มีพราหมณ์คนหนึ่งที่ว่าภาวลีเนี่ยมีลักษณะ3ประการ ในมหาปุริลักษณะ32แกมีอยู่3ประการ พราหมณ์ภาวลี อัศจรรย์อยู่เหมือนกันนะ เป็นปุโรหิตมาก่อน คนมีบุญนะถึงจะได้นะ
ผู้สงสัย ลักษณะ ของ ลูกน้องไปตาม
ใช่ใช่ส่งมานพไปถามนะ มานพทั้งเท่าไหร่16 คนนะ มีอชิตะมานพเป็นต้นนะไปถามปัญหาพระพุทธเจ้า จะมีบุญเยอะนะธรรมดาในบุญแกก็ไม่น้อยนะ
ส่งไปแต่แกไม่ได้ไป
อ้าวอันนี้ก็ถือว่า จบในพระสัมปทาพระสัมปทาก็เป็นผลของเหตุสัมปทานั่นเอง เพราะมีเหตุสัมปทาเนี่ยจึงได้พระสัมปทา พระสัมปทาจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีเหตุสัมปทาเป็นผลสืบเนื่องกันมา ส่วนสัตตูปการะสัมปทาก็เป็นผลมาจากพระสัมปทานี่เองนั่นแหละ คือการได้อนุเคราะห์ หมู่สัตว์ทั้งหลายนี่แหละของพระองค์นี่แหละ ก็เป็นผลมา เรียกว่าสัตตูปการะ ก็คือการกระทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ หมู่สัตว์ทั้งหลายนะ พระองค์เมื่อจะจำแนกสัตตูปการะก็จำแนกออกเป็นสอง โดยอัธยาศัยกับโดยความเพียรความพยายามของพระองค์นะ โดยอัธยาศัยเนี่ยท่านก็ขยายออกเป็นสองประเภทคืออัธยาศัยเกื้อกูลต่อหมู่สัตว์มีมากขนาดไหนท่านก็บอกว่ามีมากแม้ในสัตว์ผู้ประทุษร้าย เช่นพระเทวทัตแม้แต่บุคคลผู้ที่เขาทำร้ายพระองค์พระองค์ก็ยังปรารถนาดีต่อเขา ยังอยากให้พ้นทุกข์อยู่นั่นนะ ขนาดเขาจะฆ่าจะเบียดเบียนจะ ทำลายชีวิตหนึ่งก็ยังปรารถนาให้ เขาพ้นทุกข์อยู่ พระเทวทัตยังเรียนธรรมะของพระองค์ทรงพระไตรปิฎกเลยนะ ก็ยังให้บวชอยู่นะ รู้เลยว่าจะทำอนันตริยกรรมต่าง
รู้แล้วก็ให้บวช
ๆรู้อยู่ทำสังฆเภทบ้างทำโลหิโตบาทบ้าง นะขนาดทรงรู้อยู่แต่ก็ยังให้บวชเพราะคิดว่าเขาจะคิดได้ในภายหลังจะเป็นเหตุให้เขาได้ สำนึกแล้วก็ได้ทำอุปการะอย่างใหญ่ไว้ทำเหตุอย่างใหญ่ไว้แล้วก็จะเป็นเหตุให้ ได้ตรัสรู้ในอนาคตนะ พระองค์มีอัธยาศัยเกื้อกูลต่อหมู่สัตว์ขนาดนี้เลย
นี่ก็คือกรุณา
ใช่ กรุณา เมตตากรุณามีอัธยาศัยเกื้อกูลเรียกว่าสัตตูปการะสัมปทาความพร้อมที่จะอุปการะสัตว์
อาขยะนี่
อัธยาศัย
อัธยาศัยมหา
อัธยาศัยที่มันเกิดอยู่บ่อยๆบ่อยๆเรียกอัธยาศัย อัธยาศัยของเรามันมีทั้งฝ่ายดีฝ่ายไม่ดี พระโพธิสัตว์โดยปกติจะมีอัธยาศัยหกอยู่ มีอโลภะอัธยาศัยคือความไม่โลภอโทสะอัธยาศัยก็คือความไม่โกรธอโมหะอัธยาศัยก็คือความไม่หลง แล้วก็ วิเวกะอัธยาศัยก็คืออัธยาศัย ในการอยู่วิเวกอยู่คนเดียว และก็เนกขัมมะอัธยาศัยก็คือเป็นผู้มีอัธยาศัยในการเห็นโทษในการครองเรือนมีอัธยาศัยในการออกบวช เป็นนักบวช แล้วก็ นิสรณะอัธยาศัยก็อัธยาศัยที่จะ ออกจากภพ นะไม่ยินดีในภพ มีอัธยาศัยหกโดยปกตินะบริษัท ในที่นี้ท่านก็กล่าวถึงอัธยาศัยที่พระองค์ทรง เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือความเกื้อกูลจึงมาก เพราะว่ามีอัธยาศัยเก่าอย่างนี้อยู่แล้ว มีกรุณาตั้งแต่บุพเหตุอยู่แล้วเห็นไหม เนี่ยมหากรุณาสมาโยโคอยู่แล้ว ส่วนประโยคะในที่นี้นี่ก็หมายถึงความพยายามนะ ความเพียร ความเพียรอะไรของพระองค์ คือความเพียรที่จะ รอบ่มอินทรีย์ให้แก่สัตว์ทั้งหลาย อัธยาศัยใช่ไหมอ๋ออัธยาศัยของ อัธยาศัยนี่ยังมีการรอคอยความแก่รอบแห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลายที่ยัง ไม่แก่รอบอันนี้ยังอยู่ในอัธยาศัยอยู่นะ การรออย่างนี้แหละ ทนรอสามารถรอได้อยู่ไม่รีบ สอนธรรมะไปรอให้แก่รอบก่อนนะไม่เข้าใจก็รอ <laughs> ไม่รีบ
เหมือนโยมที่
รอบอกโอ้ยยังไม่เข้าใจยังไม่แทงตลอดวันนี้ก็ รอไปก่อนพูด บ่มไปทีละน้อยทีละหน่อยเหมือนกับบ่มน้อยหนาบ่ม
ต้มได้หน่อยมัน 7 วันมันก็สุกเลยอาจารย์
เหมือนกับ มะม่วงนะไม่ต้องไปรีบบีบให้มันสุกเร็วนะรอให้แก่ซะก่อนแล้วก็
คนเหนือมันนาน
เป็นอย่างนั้นแหละนะพระองค์ก็ทนรอได้นะ ทนรอได้รู้ว่าอัธยาศัยของสัตว์ยังไม่แก่ก็รอได้ แล้วก็มีประโยคะเนาะ โยคะเนี่ยก็หมายถึงความพยายามความเพียร เพียรอะไรท่านก็บอกว่า เพียรในการประกาศพระสัทธรรมทั้งหลาย ที่เป็นเครื่องนำสัตว์ทั้งหลายออกจากทุกข์นั่นแหละ โดยไม่มุ่ง ลาภสักการะไม่เพ่งเล็งที่จะให้ได้ลาภสักการะนะ เน้นไปในการนำสัตว์ทั้งหลายออกจากวัฏทุกข์ โดยมุ่งไปที่ญาณเครื่องนำออกกันแล้วกันเนาะ คือทำให้เขาเกิดปัญญาทำให้เขาได้ ญาณเป็นเครื่องนำไปสู่พระนิพพานทั้งหลายนั้น นี้เป็น สัตตูปการะ มีอะไรสงสัยไหม
ญาณนี่มันมีกี่
ญาณใช่ไหม
บอกมีญาณกี่ แต่จริงๆแล้วมันมีกี่เท่าไหร่ครับ
โอ้เยอะเยอะ เยอะเฉพาะกำลังของพระพุทธเจ้าเด่นนี้ก็ประมาณ10นะ อย่างนี้แหละ ถ้าจะไปแยกก็โอ้แยกได้เยอะมากเลยถ้าว่าโดยย่อก็ประมาณนี้นะโยมนะ ประมาณนี้